ถ้าตัวของคุณนั้นชื่นชอบเกมที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายญี่ปุ่นโบราณที่ผสมผสานกันระหว่างแอคชั่น วางแผน และศิลปะสุดแฟนตาซี วันนี้เกมใหม่ทาง Capcom ที่จะพาคุณไปตะลุยในโลกวิญญาณกับเทพธิดาแห่งแสง และนี่ก็คือ Kunitsu-Gami Path of Goddess Video Recommend ณที่ภูเขาคาฟุกุ โลกกำลังถูกกลืนกินด้วยมลทินที่แพร่กระจายจากวิญญาณชั่วร้ายที่ชื่อว่า The Sis เทพธิดาหรือมิโกะคือความหวังเดียวที่สามารถร่ายรำชำระล้างโลกใบนี้ให้กลับมาบริสุทธิ์อีกครั้งได้ คุณจะได้รับบทเป็นโซล นักรบผู้สวมหน้ากากผู้ทำหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์เพื่อป้องกันเทพธิดา และฟื้นฟูโลกใบนี้ที่จะเดินทางไปพร้อมกับโยชิโร่ มิโกะผู้ซึ่งมีพลังชำระล้างความมืด และเป็นผู้เดียวที่สามารถร่ายรำเพื่อชำระล้างสิ่งชั่วร้ายเหล่านั้นได้ แน่นอนว่าในเรื่องของเกมนั้นไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนไปมากกว่านี้ ก็คือพามิโกะไปปกป้องชาวบ้าน ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้หมดสิ้น โดยตัวเกมนั้นจะไม่ได้มีบทพูดหรือการสนทนาที่มากความนัก จะเน้นไปที่การแสดงในรูปแบบของพิธีกรรม และการแสดงทางศิลป์ ทั้งสวยงามและลึกซึ้งในแบบญี่ปุ่นแท้ๆ สำหรับคนที่เน้นในเรื่องบทพูดจ๋าๆ เกมเนี้ยอาจจะไม่ได้เหมาะกับคุณมากนัก แต่ถ้าชอบในรูปแบบสไตล์ญี่ปุ่น นั่นแหละผมว่าเกมเนี้ยจะเป็นอีกเกมที่คุณเนี่ยชื่นชอบมากๆอีกเกมแบบผมแน่ๆเลย เอาละครับสำหรับ gameplay ของ Kunitsu-Gami นั้นก็น่าสนใจเอามากๆ เพราะมันผสมผสานกันระหว่างแอคชั่นแบบเรียลไทม์กับระบบกลยุทธ์ป้องกันฐาน โดยเกมจะแบ่งออกเป็นสองช่วง ในช่วงกลางวัน หน้าที่ของคุณคือต้องนำทางมิโกะไปปิดประตูผนึกโทริอิให้ได้ โดยจะใช้ค่าคริสตัลในการนำทาง คุณจะได้สำรวจหมู่บ้านช่วยเหลือชาวบ้านที่ถูกแช่แข็งด้วยพลังมืด พอช่วยได้แล้ว เราสามารถที่จะใช้งานพวกเขาเป็น unit ในการต่อสู้ได้ แน่นอนว่าการใช้งานนั้นก็จะมี unit ให้เลือกหลายรูปแบบเลยทีเดียว โดยจะใช้ค่าคริสตัลเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นช่างไม้ unit ที่ใช้ขวานถนัดในระยะประชิด หรือจะเป็นพลธนูที่จะใช้ระยะการต่อสู้ไกลเป็นหลัก แน่นอนนะครับว่านอกจากนี้ก็ยังมี unit จำพวกพระที่จะใช้พลังดีลีศัตรู โจรที่จะช่วยเราในการฟาร์มของในช่วงกลางวัน แต่ก็จะหนีในช่วงเวลากลางคืน หรือจะเป็นหมอผีที่มี skill ในการ heal ซึ่งเป็นประโยชน์ในวงกว้างมากๆ แน่นอนว่ามันจะทำให้เกมมีมิติมากๆในการวางแผนในแต่ละด่านนั่นเอง ส่วนในตอนกลางคืนคือช่วงเวลาแห่งการป้องกัน ปีศาจจะบุกเข้ามาเป็น wave ผ่านประตูโทริอิ จนกว่าจะถึงรุ่งเช้า เราจะต้องวางแผนให้ดี ซึ่งในแต่ละด่านนั้นก็จะมีความยากง่ายไม่เหมือนกัน บางด่านมีสามทางบ้าง ให้เราจะต้องแยก unit ออกมาบางส่วน หรือบางด่านเราอยู่ในพื้นที่มืดสนิทบ้าง จนทำให้เราจะต้องแบ่ง unit ไปจุดตะเกียง มันเลยทำให้เราต้องวางแผน unit ของเราให้ดีๆ หน้าที่สำคัญของเราคือการปกป้องมิโกะของเรา โดยในแต่ละครั้งก็จะมี unit พิเศษหรือบอสเล็กออกมาปั่นป่วนเราได้ตลอดเวลา ซึ่งมันจะทำให้เราได้วางแผนป้องกันก่อนที่มิโกะจะได้รับอันตรายนั่นเอง เราเองนั้นยังสามารถควบคุม soul ได้โดยตรงเพื่อจะเข้าไปต่อสู้ด้วยตัวเอง หรือช่วยเปิดทางให้ unit อื่นๆ เพราะตัวของเรานั้นก็ถือว่าเป็น unit ที่โคตรจะเก่งที่สุดในเกมแล้ว แถมยังจะมี skill พิเศษที่ทำให้รู้สึกเหมือนอนิเมะเรื่องดาบพิฆาตอสูรเลยทีเดียว มารตะวันกระบวนท่าที่สิบ จันทร์สะท้อนสุริยัน วู้ฮู้ ในช่วงเวลาของเกมที่เราไม่ได้ต่อสู้ เราจะต้องมีหน้าที่บูรณะหมู่บ้านที่เราได้เข้าไปช่วยเอาไว้ โดยการกำหนดชาวบ้านให้ไปซ่อมแซมสถานที่ต่างๆของหมู่บ้าน โดยจะมีรางวัลตอบแทนให้ ไม่ว่าจะเป็นมูซูบิที่เอาไว้อัปเกรด unit ของเรา หรือจะเป็นขนมที่เอาไว้ให้มิโกะกินเล่น โดยถ้าเราซ่อมแซมหมู่บ้านสำเร็จเราก็จะปลดล็อก skill ต่างๆเพิ่มขึ้นด้วย มันเลยเพิ่มความผ่อนคลาย และหลากหลายในการเล่นมากขึ้นในระดับหนึ่งเลยทีเดียว แน่นอนนะครับว่าสิ่งที่โดดเด่นสุดๆก็คืองานภาพสไตล์ศิลป์ของเกม ภาพในเกมนั้นจะใช้แรงบันดาลใจจากยูคิโอเอะหรือภาพพิมพ์ญี่ปุ่นแบบดั้งเดิม ที่จะทำให้ทุกฉากเหมือนงานศิลปะที่เคลื่อนไหว เอฟเฟกต์ตอนโจมตี พิธีกรรม หรือแม้แต่ ยู ไอ ต่างๆ ก็ผสมผสานความศักดิ์สิทธิ์และความหลอนเข้าด้วยกันอย่างลงตัว เสียงดนตรีก็ใช้เครื่องดนตรีแบบญี่ปุ่นโบราณ ที่ช่วยเสริมบรรยากาศของเกมได้ดีมากๆ ต้องขอบอกเลยนะครับว่าเกมนี้มีอะไรมากกว่าที่คิดอย่างแน่นอน สิ่งที่ชอบในเกมนี้เลยก็คือ gameplay ที่แปลกใหม่ งานภาพที่ไม่ซ้ำใคร ระบบวางแผนที่ทำให้แต่ละด่านมีความหลากหลาย เล่นได้ไม่มีเบื่อ และส่วนสำคัญที่สุดคือระบบ Photo Mode ในระบบ Photo Mode นั้น จะชวนทำให้เราได้เสพบรรยากาศถ่ายภาพสวยๆคู่กับมิโกะ ซึ่งมันเหมาะมากๆเลยกับเกมที่เน้นภาพศิลป์แบบนี้ เราจะบอกเลยนะครับว่าสำหรับเกม Kunitsu-Gami Path of Goddess นั้น จะวางจำหน่ายอยู่ที่บนเครื่อง Xbox Series พี ซี และใน Xbox Game Pass ด้วย ถ้าคุณชื่นชอบคลิปแนวนี้ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และใช้คลิปนี้ในการประกอบการตัดสินใจดูนะครับ ว่าเกมนี้เหมาะกับคุณมากน้อยแค่ไหน แล้วเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Ich bin nicht allein, doch fühle mich einsam. Bin null Komma null mit meinen Gefühlen im Einklang. Seh mich nach Erfolg, doch fürchte das Scheitern. Ich tanze auf der Party, doch eigentlich würde ich gern heimfahren. Himmel hoch, jauchzen, zu Tode betrübt. Ich hätte gerne Sonne, doch der Mond, der genügt. Nur weil ich über